L ครบไซส์ค่ะลูกค้าใส่สวยแน่นอนรับประกันค่ะรุ่นนี้ลูกค้าซื้อไปไม่เสียดายเงินค่ะจริงๆสีเขียวเหลือหนึ่งตัวสุดท้ายรหัสนอหนูแปดสิบแปดระบบดูดลูกค้าปะเนี่ย สีเขียวเหลือหนึ่งตัวสุดท้ายรหัสนอหนูแปดแปดค่ะเขียวเหลือหนึ่งตัวสุดท้ายรหัสนอหนูแปดสิบแปด แปดร้อยแปดสิบแปดบาทส่งฟรีค่ะแปดร้อยแปดสิบแปดบาทส่งฟรีใครรับ F ได้เลยค่ะ สีส้มหน่อยนะสีแจ๊ดๆเป็นแป้น สีส้มค่ะลูกค้าใครชอบผ้าแน่นๆสั้นๆจะแนะนำสีส้มค่ะให้ลูกค้าแปดแปดแปดส่งฟรีรหัสสอเสือแปดแปดค่ะรหัสสอเสือแปดสิบแปดใครรับ F เลยค่ะรหัสสอเสือแปดสิบแปดใครรับ F เลยค่ะสีส้มสวยมาก อ่ะลูกค้ามาดูชุดที่ หุ่นใส่นะคะชุดนี้ เป็นรุ่นที่ดาวิกาใส่แล้วสีคุมโทนมากผ้ามันทิ้งตัวมากเลยนะเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าใส่แล้วจะอ้วนตัวนี้ผ้ามันทิ้งตัวใส่แล้วไม่อ้วนแน่นอนแล้วเป็นโทนน้ำตาลนะคะแล้วก็ตรงนี้ตรงสายจะเป็นผ้าลูกไม้สวยมากอะลูกค้าแล้วผ้านุ่มมากเป็น free size ซิปข้างค่ะอกได้ถึงสามแปด สามเก้าเลยเอวได้ถึงยี่สิบเก้าสะโพกขอไม่เกินสามสิบแปด S M และ L ต้นๆใส่ได้สี่ร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีเหลือแค่สามตัวนะคะรุ่นนี้ใครรับ F ได้เลยรหัสงองูเก้าหนึ่งปะ รหัสงองูเก้าหนึ่งค่ะสี่ร้อยเก้าสิบส่งฟรีมีซับในให้ผ้าสวยใส่สบายมากๆค่ะรหัสงองูเก้าหนึ่งเหลือแค่สามตัวราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีค่ะราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีใครรับ F ได้เลย งองูเก้าหนึ่งนะเหลือแค่สามตัว ลูกค้าสีส้มสองตัวสุดท้ายซื้อให้เจนหน่อย สีส้มที่เจนใส่สองตัวสุดท้ายรหัสสอเสือแปดสิบแปดนะคะคุณเจนใส่ชุดนี้แยกไม่ออกเลยใครดาวิกะป๊าดอยากได้อะไรอ่ะพี่ดา ไม่พูดจาน่ารักขนาดนี้ สีชมพูยาวยังมีไหมมีจ้ะแม่ไปให้ อ่ะชมพูยาวให้เลย ตัวยาวจะมีชมพูแล้วก็ครีมนะคะรุ่นยาวจะเป็นรุ่นกระดุมเรียงสลักกระดุมทุกเม็ดเลยแล้วก็ตัวนี้นะลูกค้าราคาเต็ม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เลยค่ะวันนี้เจนเซลให้ราคาเดียวแล้วดอกมันจะใหญ่กว่ารุ่นปกติอะแม่ให้แปดแปดแปดแล้วส่งฟรีรหัสกอไก่เจ็ดสองให้แปดร้อยแปดสิบแปดบาทแล้วส่งฟรีรหัสกอไก่เจ็ดสิบสองค่ะ อุ้ยชมพูยาวสวยอะ รหัสกอไก่เจ็ดสองตัวยาวเจนไม่ทำแล้วนะปีนี้ทั้งปีไม่ทำเลยค่ะตัวยาวอะหมดแล้วตามหากันแน่นอนจะรับรองเลยถ้าตัวยาวหมดตามหาเป็นงานตามหาแน่นอนเพราะจะไม่ทำแล้วเพราะทำมาล็อตเนี้ยขาดทุนหนักมากเลย ตัวยาวนะคะสีชมพูรหัสกอไก่เจ็ดสองค่ะรหัสกอไก่เจ็ดสองค่ะราคาแปดแปดแปดส่งฟรีค่ะลูกค้าสวยมากตัวยาวสีชมพู กอไก่เจ็ดสองค่ะสีครีมให้หน่อยลูกสีครีมตัวยาวรหัสกอไก่เจ็ดหนึ่งค่ะสีครีมตัวยาวรหัสกอไก่เจ็ดหนึ่งค่ะใครรับ F ได้เลย ชุดในหุ่นสีน้ำตาลที่น้องมี่ใส่รหัสงองูเก้าหนึ่งนะคะ โอ้โห สีครีมสวยมาก ครีมสวยมากแม่ ครีมสวยมาก สีครีมรหัสกอไก่เจ็ดหนึ่งนะคะ ลูกค้า ชุดที่น้องมี่ใส่เหลือสองตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะ อกเอวสะโพก free size หมดเลย อกได้ถึงสามสิบแปด เอวได้ถึงยี่สิบเก้าสะโพกสามสิบแปดเลยค่ะ ตัวที่น้องมี่ใส่ราคาเพียงแค่สี่ร้อยเก้าสิบบาท แล้วส่งฟรีให้ด้วย ผ้าทิ้งตัวนะคะ ใส่แล้วไม่อ้วนค่ะ รุ่นนี้แล้วแต่งชายลูกไม้หมดเลย รหัสงองูเก้าหนึ่งเหลือแค่สองตัวสุดท้ายนะ รหัสงองูเก้าหนึ่งนะคะ สีฟ้ารหัสอะไรคะ เท่าไหร่เพิ่งมา เขียวมิ้นก้นหอยมีอีกไหมคะ เขียว เขียวก้นหอยมีค่ะ เขียวก้นหอย มันไม่ใช่ฟ้านะ ด้านหลังมันจะเป็น เอ่อ เขียวเขียวอมฟ้ามันเป็นสีมิ้นท์นะคะ เดี๋ยวเจนไปให้นะ เขียวก้นหอยเป็นสีที่สวยมาก จะไม่พูดเยอะเลยค่ะ ใครที่นับถือพญานาคชอบไปไหว้คำชะโนดจะแนะนำสีเนี้ย เวลามันโดนแสงโดนไฟเล่นกล้องดีมากๆเลยอะ แปดแปดแปดแล้วส่งฟรีรหัสขอไข่แปดสิบแปดหนูดูให้หน่อยเนี่ยระบบเขียวเหลือกี่ตัว รหัสขอไข่แปดสิบแปดค่ะลูกค้า จะหมดยัง จริงเหรอ ลูกค้าเหลือแค่สี่ตัว รหัสขอไข่แปดสิบแปดค่ะ รหัสขอไข่แปดสิบแปดสีเขียวก้นหอยค่ะ ใครรับ F เลย สวยมาก ขอไข่แปดสิบแปดค่ะ เขียวก้นหอย แล้วก็สีนี้ลูกค้าอาจจะมองเป็นสีฟ้าจริงๆมันมันเป็นสีออกเขียวเขียวมิ้นมิ้นนิดนึงนะคะ อุ้ยแต่มันสวยอะตัวนี้ไม่เคยเซลเลยนะ เซลล่าสุดเก้าร้อยเก้าสิบคือไม่เซลกับเพื่อนเลย วันนี้เซลกับเพื่อนให้แปดแปดแปดส่งฟรีนอนหนูแปดสิบแปดใครยังไม่ได้ F เลย รหัสนอหนูแปดสิบแปดใครยังไม่ได้ F เลยค่ะ สวยมาก